เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนแต่งตั้งให้ดำรงฐานันดรศักดิ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา ประกาศ เรื่องแต่งตั้งให้ดำรงฐานันดรศักดิ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยที่นางสาวสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์มิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นางสาวสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ดำรงฐานันดรศักดิ์เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี กับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหาร และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราสืบเนื่องตลอดมา โดยให้ถือว่าไม่เคยถูกถอดถอนฐานันดรศักดิ์กับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหาร และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรามาก่อน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศ ณ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่ห้า ในรัชกาลปัจจุบัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ